สวัสดีครับผมลุงอูหรืออู kts farm กับรายการพ่อบ้านประเทศไทยวันนี้วันพุธที่เท่าไหร่แล้วเนาะนี่ลูกก่อนพุธที่7เหรอ วันนี้วันพุธที่7นั่งทำงานอยู่ พักผ่อนแหละก็เที่ยงแล้วเวลาเที่ยง ก็มีคนกดกิ่งเรื่อยๆครับไม่รู้ทำไม เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุคน มากดกิ่งบ้านผมกัน <laughs> ใหญ่เริ่มเลยพอผมขึ้นมาปุ๊บ หัวเราะผมก็เลยหยิบกล้องปุ๊บหัวเราะหนักเลยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวขอแกะกล่องดูก่อนอยากรู้ว่าเป็นอะไร ครับก็ อะไรกันนี่แกะอยู่ไมค์กล่องแล้ว <laughs> วันนี้วันรับของเลยไง <laughs> ก็เดี๋ยวดูก่อนข้างในเป็นอะไร เป็นหนังสือพิมพ์นะครับเขาเดี๋ยวนี้ส่งทางไปรษณีย์ ไม่ใช่ อ๋อ ของตั้งแคมป์ เป็นชุดเตา ใครเป็นสายแคมป์ น่าจะรู้จักผมยังไม่รู้จักเลย สารภาพมาโดนไปเท่าไหร่
บาท
ฮะ อย่าพันกว่าบาทเดี๋ยวบอกตัวเลขมา
950
เอาไม่แพงอะรับได้รับได้ ไม่อยากแกะนะเดี๋ยว ไม่อยากแกะหมดไม่อยากแกะเลยใช่ป่ะ <laughs> ไม่อยากแกะเลย ขี้เกียจเก็บไม่ใช่อะไรเป็นเตาแบบ นี้ เห็นป่ะเนาะ เป็นจอแบบนี้ เป็นเตา แคมปิ้งนั่นเองเพราะว่าผมชอบไปตั้งแคมป์เขาก็ไปซื้ออุปกรณ์สนับสนุนมั้ง ก็ติดตามรายการ memory Camping ได้ครับแล้วเดี๋ยวเวลาผมไปตั้งแคมป์ก็เดี๋ยวจะเอาพวกนี้แหละไปใช้ memory Camping ก็คือรายการที่เก็บความทรงจำว่าผมไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยครับกับครอบครัว
อย่ามาเก็บ แคมปิ้งนะใช้ทำชาบูที่บ้านก็ได้นะ
ฮะ
กินชาบูที่บ้านก็ได้นะ
เหรออยู่บ้านไม่ค่อยจะอยู่นะ เอาไปเก็บเองอันนี้รื้อเสร็จแล้ว
เอา
เอาไปเก็บเอง เรามีหน้าที่รื้อไม่มีหน้าที่เก็บ
ไม่มาสภาพไม่ได้ไม่น่าส่ง
แต่ เรามีหน้าที่รื้อแต่เราไม่มีหน้าที่เก็บไง อ๋ออันนี้กระติกน้ำที่ request ไป โอเคอันนี้พอรับได้ เอ้ยแต่สวยสวยสวยตัวนี้สวยสวยอยู่นะ โดนมาเท่าไหร่อันนี้
ใช้คอนใช้อะไร 1,500 กว่าบาท
เหรอ ของมาส่งเยอะเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปแคมป์ ปิ้งกัน ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมเดี๋ยวรอดูจนถึงวันเสาร์ เดี๋ยวรอดูจนถึงวันเสาร์ครับไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมเพราะว่าเป็นพักผ่อนก็สุดสัปดาห์ของ เทศกาลสงกรานต์ festival แต่ผมก็จะมีเที่ยวแบบไม่ได้เล่นน้ำนะเพราะโตแล้วแล้วก็เบื่อด้วยแล้วก็เล่นกันรุนแรง ฝากด้วยครับช่อง kts farm กับผมลุงอู มี นี่ไม่ได้ทำเกษตรอย่างเดียวนะเพราะว่า มันต้องรอต้นไม้และพื้นที่ผมน้อย จะให้มาทำอย่างเดียวมันไม่ได้มีที่เป็นไร่ๆเหมือนคนอื่นเขา นะครับก็รอหน่อยคนที่รอทำเกษตร โอเคครับวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละคลิปสั้นๆพอ ตอนแรกว่าจะปิดกล้องมีแค่นี้ นั่งทำงานได้แป๊บเดียว มันมาอีกแล้ว <laughs> อะไรของวันนี้วะ และงานการไม่ต้องทำและเดินขึ้นเดินลงบ้านอยู่ชั้น3ครอบครัวสุขสันต์วันแข็งแรงนะ งานการไม่ต้องทำ กระป๋องแก๊ส <laughs> เปิดร้านหมูกระทะ <laughs> โอ้โหอย่างเยอะกี่กระป๋องเนี่ย24อ่ะ เอาไว้ถ่ายลูกซาลาเปาหยิบซาลาเปามาให้หน่อย
ของยังไม่หมด
นี่ เอาไว้มาถ่ายลงอันนี้นะครับก็เลยซื้อมา อันนี้ผมเป็นคนบอกให้เขาเอามาเองแหละอันนี้ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแดบเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนดีกว่า ก็อันนี้เป็นของที่ พอดีก็ชอบไปอย่างนั้นใช่ไหมก็ เราไม่อยาก ทิ้งไอเนี่ยมันแพงใช่ป่ะอันนี้กระป๋องหนึ่งก็เนี่ยมีราคาบอกอยู่เลย140ต่อกระป๋องมันก็แพงอันนี้มัน3ป๋องเท่าไหร่
ป๋องละ30
30กว่าบาทอ่ะ
กว่าบาท
ก็จะถูกกว่าไอ้กระป๋องอย่างนี้อยู่แล้วก็ซื้อหัวจ่ายอย่างนี้มา ผมไม่ทำให้ดูเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ได้มารีวิวของเพราะเขาไม่ได้จ่ายตังค์ผม <laughs> ผมก็ไม่ทำ <laughs> ถ้าเขาจ่ายตังค์ว่ารีวิวตัวนี้หน่อย ใช่ไหมกับยอดวิวคนเพิ่มอันนี้น่าสนใจนะ อยู่ดีๆจะให้ผมมานั่งทำอะไรให้ดูมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเราก็แค่บอกว่าเราใช้อะไรแค่นั้นเองเราไปหาข้อมูลเอาเองนะ <laughs> ก็น่าจะหมดแล้ววันนี้เพราะถ้ามีอีกทีก็คงไล่เดินไปเอาเองแล้วเหนื่อย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเหนื่อยแบกของทั้งวันเลย <laughs> โอเค วันนี้วันพุธหรรษาแล้วกันก่อนไปแคมป์ก็เตรียมตัว สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง kts farm ด้วยนะครับโอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย Have a good day วันนี้อีเวนต์เยอะตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็มีอีกจนได้อ่ะเดี๋ยวดูเบิร์นี่มาดูกันติดเห็นไหม มันออกมาแล้ว สวยเชียวเดี๋ยวผมไปปล่อยดีกว่า คุ้มค่านะ ให้มันกินต้นมะนาว ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะแบบไหนเนาะ เอาไป ปล่อยไปเลย ดูมันกินมะนาวผมอะ <laughs> กินในนี่ด้วยไม่รู้มีอีกเปล่า เนี่ยมีเนี่ยมันกินนี่ แต่ก็โอเคออกมาสวยขนาดนี้กินไปเถอะ แลกกัน เอา ปล่อยมันระเบียง <laughs> ไม่มาออกไข่อีกเดี๋ยวเยอะเกินขอให้ได้กินมะนาวบ้าง ไปไปไป เอ้ย ของจริง ยังไง คุ้มค่าครับก็เดี๋ยวถ้าเจอหนอนรอบหลังก็อาจจะปล่อย ให้มันกินไปบ้างถ้าใบมันเยอะๆเนี่ยผมโดนกิน <laughs> แต่ก็มันเยอะจัดไงผมก็เลยเก็บมันมา ใส่ไว้ นี่ก็เริ่มเป็นดักแด้กันหลายตัวแล้วเดี๋ยวอาจจะฟัก ออกมาอีก เดี๋ยวผมคงต้องเปิดไว้เดี๋ยวเวลาที่ผมไม่อยู่เขาจะได้ฟักออกมาได้อีก บินออกมาได้เอง ว่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะนั่งทำงานโอ้โหแล้วก็มีอีเวนต์ตลอดนะครับก็ผู้ชายประเทศไทยพ่อบ้านประเทศไทยครับผม โอ้ย ว่าจะจบคลิปมันมาอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้ ทั้งวันเลยวันนี้ กล้ามขาขึ้นแล้วครับ
เหมือนเขาจะเรียกรีบเคลียร์ของส่ง นี่
เหมือนจะสงกรานต์เหรอ
เหมือนรีบเคลียร์ของ
หรือเคลียร์ก่อนจะปิดโควิดเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวลองแกะดู โอ้โห ใส่กล่องในกล่อง เขาเก็บกล่องกันเหรอ
ใช่ อย่างเงี้ยหนูแกะของ แกะได้
เป็นแค่ไม้สองชิ้น
ไปติดประกบเตา
ฮะ
ลองยัง ลองให้ดูหน่อย
เป็นแค่ไม้สองชิ้น ลองอะไรอ่ะเรามีหน้าที่รื้อไม่มีหน้าที่เก็บไง ไม่รู้คอนเซปต์เหรอ ผัวรื้อเมียเก็บดิ
จะโชว์ทำไม
จะให้มานั่งเก็บเกิบลองอะไร
เอาอันนี้มัน
ไหนใส่มาให้กล้องดูหน่อย มาเอามา อ๋อติดประกบข้างใช่ไหม ไอ้นั่นไม่ต้องใส่มาก็ได้ไม่ได้เป็นส่วนเกี่ยวเอาแค่ตัวมันมาใส่ แล้วก็แปะไว้ด้านข้าง แบบนี้เหรอ มันต้องขันน็อตใช่ไหม
ไม่ตอบ
สวมเข้าไปเฉยเนี่ย
แสดงว่าผิดฝั่งเปล่า ไม่ใช่ มันต้องพอดี
มันจะพอดีได้ไงล่ะ
ต้องพอดีไง
นี่ไงเขามีน็อตมาหนีบเนี่ย เนี่ยนี่ไง อ่ะใครซื้อเตาแบบนี้นะครับก็ไปลองเล่นดูครับผมก็ไม่รู้ว่าไอ้แผ่นไม้นี่มีประโยชน์อะไร <laughs> อ๋อ
ประดับประดับ
เราก็ไม่รู้แม่บ้านเขา ชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ปล่อยเขาไปเถอะครับความสุขเล็กๆน้อยๆที่ พ่อบ้านทุกคนควรจะทำ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าบ่นก้มหน้าทำงานเอาเงินมาให้ซื้อของช่างมัน <laughs> นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัว
เราไม่ได้ซื้อเยอะแยะขนาดนั้น
จริงๆเขาไม่ได้ซื้อบ่อยนะไม่ได้ซื้อบ่อยก็แบบผมเป็นคนบอกให้ไปหามาด้วยแหละแล้วก็เอาสวยที่สุดเท่าที่แบบ
ไม่ซื้อ
มันอยู่กับเราตลอดนะครับของวันนี้ใช้ตลอดอยู่กับเราตลอดนะครับก็ถือว่าก็สวยนะก็เอาไว้ปิกนิกกันในบ้านบ้างไปแคมป์บ้างไปเที่ยวบ้างก็ถือว่าคุ้ม
ชาบูในบ้านบ้าง
แต่บางคนอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างหรือว่าคนอื่นมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับก็ส่งคอมเมนต์เข้ามามาคุยกันมาแชร์ประสบการณ์ลงแล้วเดี๋ยว ลองดูว่าใครเป็นยังไงบ้างโอเค ก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
มีอันหนึ่ง
มีอีก
<laughs>
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ มีอีกอัน
อ่ะไหนๆก็แกะแล้วโอ้จะจบคลิปไม่ได้จบเลยทั้งวันแล้ววันนี้ เดินจน กล้ามขึ้นอุปกรณ์มา พ่อบ้านประเทศไทยครับ ดูไว้ครับเรื่องที่ดี <laughs> หรือเปล่า <laughs> ก็คือกระเป๋าใส่เตา นั่นเอง ดูรู้เลย มันมาเป็นเซตแน่นอน
ใช่
นี่สั่งคนละที่ป่ะ
ใช่คน
โอ้นี่ขนาดสั่งคนละที่นะของมาแบบเป็นจังหวะ
ก็บอกแล้วว่า เหมือนเขาเคลียร์ส่งมา
เหมือนเป็นจังหวะแบบวันนี้ของเฉพาะตัวนี้เลยเตาแก๊สเกิดอะไรมาพร้อมเลยวันนี้
แต่เราไม่ได้สั่งเยอะนะแต่ว่ามันมาพร้อมกัน แล้วก็ใส่
อันนี้นะครับเอานี้ครับใส่เข้าไปครับรวมร่าง
ได้แล้วก็ใส่กระป๋องแก๊สยาวได้อีกหนึ่งอันรอกระป๋องแก๊สยาว
หน้าตาแบบนี้นะครับ ปึ๊บพอใส่แล้วปุ๊บแล้วก็กระป๋องแก๊สครับกระป๋องแก๊สครับ
ค่ะ
เสียบเข้าไปนี้ครับปึ๊บมันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับแล้วก็ปิดปึ๊บ แล้วคุณก็ไปเที่ยวครับผม <laughs> โอเคโอเคไอเดียดียอม อันนี้ ถือว่าซื้อของมาได้ใช้งานมีประโยชน์ในภายภาคหน้าแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ
ก็เผื่ออยู่ข้างบนดาดฟ้าผมซื้อกาแฟ
โธ่
ได้ ดิ
มันต้องใช้กระป๋องยาวใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ก็ มีแค่นี้ครับวันๆพ่อบ้านประเทศไทยก็รับของ แบบนี้บ้างแล้วก็ทำงานนะไม่ให้ไม่ทำงานนะไม่งั้นจะซื้อของมาไม่ได้ถ้าไม่ทำงานไม่มีงานเท่ากับไม่มีเงิน
ใช่
ของานสุจริตด้วย ก็สุดท้ายนี้ครับก็สุดท้ายจริงๆป่ะเนี่ยไม่มีแล้วนะ <laughs> สุดท้ายจริงๆนะ <laughs>
ไม่รู้ขนส่งไม่มี
เดินลงจนขาลากหมดแล้วเนี่ย
เขามาส่งรวมกันจะไปรู้
ก็สุดท้ายจริงๆจริงๆนะ <laughs> ก็วันขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใน YouTube นะครับผม ทางช่อง KTS Channel ผมพ่อบ้านประเทศไทยลุงอูหรืออู kts farm ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ